สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนการบิดลูกโป่งเป็น รูปสุนัขนะครับอ่ะเดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีก็คือที่สูบลมนะครับแต่เดี๋ยวไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว ไอ้ลูกโป่งนะครับ มันจะมาเป็นชุดนะครับ ขายแต่ตัวนี้มันไม่ค่อยทนมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ พอดี ไม่ได้ทำหักนะครับเมื่อกี้มีลูกค้ามากินกาแฟลูกเขาก็มาเล่นหักเลยนะครับไม่เป็นไรไม่ว่าเด็กกันผมเพราะผมก็มีสำรองอยู่ผมมีอย่างนี้อยู่นะครับสำรองแต่ข้อข้อเสียไอ้รุ่นนี้ปากมันกว้างไปหน่อยนะครับแต่ถ้ารุ่นนี้มันจะเสียบเข้าไปง่าย แต่ผมยังหารุ่นตัวใหญ่ๆแล้วปากแคบๆไม่ได้นะครับ ขั้นตอนมาแล้วก็ขั้นตอนนะครับ เราก็เริ่มด้วยการสูบลมนะครับ สูบลมนะครับเดี๋ยว เราพอปากใหญ่ปุ๊บมันจะใส่ยากนิดนึงนะครับปึ๊บ แล้วก็สูบลมเข้าไป ลมมันแรงนิดนึงนะครับตรงนี้ อ่านะครับ เวลาสูบลมเนี่ยให้มันเหลือตรงนี้ไปนะครับประมาณสองนิ้วขึ้นไปนะครับ อ่าเหลือมากกว่าได้นะครับแต่เหลือน้อยกว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะมันอาจจะแตกได้ตอนเราบิด อ่านะครับตรงนี้ปากนะครับแล้วก็มาพันปาก บิดนิดนึงนะครับแล้วก็ม้วนเข้าไป แนะนำให้ม้วนประมาณสองรอบนะครับเพราะว่ารอบเดียวเนี่ยมันอาจจะรั่วออกตรงปากก็ได้ถ้าเราดึงไม่แน่นผมจะผมจะมัดสองรอบนะครับ แล้วก็ดึงให้แน่นแน่นนิดนึงนะครับ อ่ามา เริ่มทำกันนะครับสำหรับการบิดลูกโป่งเป็นรูปสุนัข อ่า อันแรกนะครับจะเป็นเหมือนจมูกมันนะครับ อ่าเราก็บิดตึ๊บ อ่า ถ้าประมาณไม่มีมาตรฐานหรอกนะแต่ผมมันก็ประมาณ สามสี่ รอบนะครับต่อมาก็ เป็นหน้าเป็นหูมันนะครับบอกแล้วว่าคือ เอาจินตนาการเราเองนะครับแล้วก็เผื่อๆด้วยว่าไม่ให้มันเลยออกไปก็ประมาณนิ้วนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับ อ่าแล้วแต่เราเลือกนะครับเราอยากให้มันหน้าใหญ่หน้าเล็ก นะครับแต่ถ้าเอาเยอะเกินเนี่ยตรงส่วนท้ายเป็นหางมันจะไม่เหลือนะครับ อ่าปึ๊บ ถ้าเรานึกว่าน้อยไปเราก็คลายได้นะครับ อ่าคลายปรับมาปึ๊บ ก็บิดป้าเข้าให้ แล้วก็พับนะครับเมื่อกี้โทษทีนะครับหลุดมือ อ่านะครับแล้วก็บิดปึ๊บ แล้วก็พับนะครับพับครึ่งปึ๊บ แล้วก็พับครึ่งลงมานะครับอย่างนี้แล้วก็บิดจับมันตรงนี้นะครับแล้วก็บิด ไม่ต้องกลัวแตกนะครับ อ่า แล้วก็จะได้ อ่าหน้าหมานะครับ ตอนนี้ก็ จินตนาการเป็นจมูกแล้วกันนะครับ เอามาก็เป็นคอนะครับอยากจะได้หมาคอสั้นคอยาวเราก็เลือกเอานะครับ อ่าสุนัขคอสั้นคอยาวนะครับอ่าได้มาปุ๊บ อ่าแล้วเราก็มาต่อไปก็คือ ขาหน้านะครับเหมือนเดิมครับจินตนาการล้วนๆครับว่าจะเอาสั้นเอายาวแล้วก็บิดปุ๊บ อ่าแล้วก็พับปั๊บ บิดปุ๊บ อ่า นะครับจัดมานิดนึงก็ได้นะครับมา ต่อมาก็ลำตัวนะครับลำตัว อยากได้สั้นยาวก่อนครับเหมือนกันนะครับอ้าว อยากได้หลังอาหน่อยนะครับยาวๆเออเข้ามาแล้วก็ขา บิดเข้ามานะครับ แล้วอีกอันหนึ่งครับขา นะครับแล้วก็พับมาปุ๊บ บิดครับ อ่า เรียบร้อยนะครับก็ได้ลูกสุนัขน้อยๆนะครับ อ่าที่บอกครับแล้วแต่เรานะครับเห็นไหมครับนี่เราเหลือไว้เป็นไงครับดันมาปุ๊บ เต็มเลยเห็นไหมครับ อ่าถ้าเหลือน้อยไปมันอาจจะดันแล้วมันมันก็จะดันแน่นไปมันก็จะแตกได้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับการ พับลูกโป่งเป็นรูปสุนัขนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าชุบชุบ ตุ๊ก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 อ่านะครับไว้ไว้แจกเด็ก วันเด็กวันปีใหม่อะไรกันได้นะครับประดับร้านได้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบที่นี้เท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ สวัสดีครับ